ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพชรนำโชคครับผม ครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาตามแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันพุธที่25 มกราคม 2566 นะครับผม ครับของแม่เพชรที่ผ่านมาก็หลุดนะครับผม แต่มันไปออก งวดของ วันที่ 21 นะครับผมมาเข้านะครับผม ครับวันนี้ตามกันต่อครับผมขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องแม่เพชรนำโชคด้วยนะครับผม ครับไปติดตามแม่เพชรเลยครับ
เลขออก765เออ4765ออกตัวไหนก่อน เดี๋ยวก่อน อันนี้มันออก โอ้ยเราบ่ได้จดเขียนไว้เนาะเอาสมุดมาอีกเล่มหนึ่งเด้อ เวลาเลขออกตัวใดตัวใดมันสิได้คำนวณมัน มีสมุดอีกเล่มหนึ่ง
นี่ไง
เอาสถิติมันไว้ก่อนนะเอาเรียงไว้เลย เออนี่แหละมันจะทวนไม่ได้อันนี้วันที่20โอ้ต้องไปหาคนหา สถิติอันนี้มันออก4765ใช่ไหม
เออ
ก่อนนี่ก่อนมันออก4765มันเป็น374บ่
เออ
แม่นบ่
ที่จดไว้อ่ะ
มันใช่374ไหม
ใช่ละ
แม่นบ่ที่ก่อนนี่ โอ้ยแม่ก็บ่ได้ ก่อนเลขออก765มันออกตัวไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
แน่
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาตามแนวทาง
โอ้ยเลขพวกเขาเลย เลขเอาสูตรเดียวถ้าเอาอีกสูตรนึงก็สิได้อยู่
เออ
ไหนที่เมื่อนั่นเมื่อที่เราทำได้
นี่
นี่เห็นว่ามือนั่น มันเอาสองตัวเก่ามาออกพี่น้อง 26มันก็ถือ
เออ
มาที่นี่ก็เจ๊งใน56 1 6 6 7นี่มึงดูมันออก26มันก็ถือบานนี่มาเจ๊งไว้ว่าถือมันมาออกเอาตัวเก่ามาออกคือเก่า
เออ เออ
เออมันออกน้ำก้นกระซ้างออกน้ำก้นก็แล้วไปเอาแบบใหม่บานนี้
ไม่
เอามา ไปเขียนใส่ สิเฮ็ดสูตรถ้าเฮ็ดอีกเลขว่างหันถ้า เฮ็ดใส่อีกสูตรหนึงนี่ ถ้าเฮ็ดอีกสูตรหนึงมันสิได้65มันจะได้365นี่ค่ะ
อืม
เลขออกตัวไหนก่อน เลขออกตัวไหนก่อนเมื่อวานเนี่ย
เลข
565เนาะ
565
565โอเคเบิ่งจะตั้ง
535
ที่ จะตั้งเมื่อที่มันเป็น374ก่อนแบบมันจะสูตรอยู่สูตรเดียวกันไหม ที่มันเป็น5816นี่
เออ
อันนี้6ตั้ง
มือตื้อ
5816 6ตั้งได้64เออ อันนี้ได้74นี่ อันนี้ก็ได้74เลขออกมา74
เออ อืม
นี่สุดเป็น58ตั้งอันนี้ตั้งมันได้74 74เลขออกมากับ374พี่น้อง
เออ
จะสิเอาสูตรนี้ซะก่อนแต่ว่าก็สิเอาอีกสูตรหนึ่ง
เออเออ
เมื่อวานถ้าเอาอีกสูตรหนึ่งมันจะได้ 365มันจะได้365นี่สิเอาสองสูตรใส่
อืม
คือหมู่บ้านนี่เอาตัวอย่างหมู่บ้านก่อนไม่เพชรเอาสูตรเดียว ถ้าเอาอีกสูตรหนึ่ง มันจะได้36ถ้าเอาอีกสูตรหนึ่งนี่ มันจะออกตัวใดก็สร้างเด้อพูดถึงว่า อันนี้แม่เพชรเอาแม่เพชรเอาสูตรที่เฮ็ดหมู่บ้านนี่633นี่ ตั้ง3 3ตั้งได้39 69 49แม่เพชรเอาสูตรนี่ใส่ว่ามันสิออกสูตรนี่
เออ อืม
ว่ามันสิออกสูตร74แต่ถ้าเอาอีกสูตรบวก3นั่น นี่ถ้าเอาอีกสูตรบวก3มันสิได้365ค่ะ
เออ
นี่มันจะได้สูตรนี่ค่ะ นี่มันจะเป็น36แต่ว่าจัดเลขพี่เลขน้องใส่มันสิใส่เป็น 365เลยค่ะ
อ๋อ
จะได้ตัวนี้365นี่
อืม
พูดถึงว่าเด้อถ้าเอาใส่แม่เพชรเราเอาแต่สูตร74 374แล้วจัดใส่ 49ถ้าเอาแต่ใส่นี่มันก็นี่มันจะได้3365คือกัน
เออ เออ
ตามสูตรมันเด้อนี่บ่ได้เอาใส่
อืม
เบิ่งสิเอาใส่ทั้งสองสูตรบาดนี่ เราต้องตั้ง มันออก65
65
65มันออก65 65
อืม
มันก็จะตั้ง5ตั้ง5ไว้ก่อน5บวก5เป็น0 10 60นี่ รอบนี้ได้เด่น6รอง0มันจะอยู่สูตรเดียวกันเด้อค่ะนี่
อืม
มันจะอยู่สูตรเดียวกับ74พอเลขออกมาก็743ถ้าสูตรนี้จะจัดใส่ก็คือ374นี่ค่ะนี่มันก็ออก374มันมีสูตรของมันอยู่
อืม
แต่ว่าสูตรมันจะออกตัวได้กับสร้างบาคือเพื่อเอาจะสูตรจัดใส่มือนั่นมันบ่เข้าเมื่อวานบ่เข้าเลขสูตรนี่บ่เข้าแต่มันเข้าสูตรบวก 3บาทนี่เบิ่งสิเอาสูตรบวก3ใส่
อืม
สูตรนี่ได้60แล้วตั้งไว้เลย60นี่60 601 601ตีมาใส่นี่คือ160นี่
เออ
นี่งวดนี้อันนี้รอบสูตรนี้ได้ตัวนี้
อืม
เบิ่งสูตร65นี่มันสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้เด้อเพราะว่า เลขออกมาจังใดเฮาก็เฮ็ดจังซั่น65 65บวก3ได้8
อืม
ได้68 มันได้687
อ่า
มันได้687ค่ะ ตามสูตรนี่งวดนี้ได้687
อืม
งวดนี้ได้สูตรถ้ามันออกคือ365มันจะเป็น687
อืม
เออ687บานนี้ถ้ามันคาบกันนี่ถ้ามันคาบกัน ถ้ามันคาบกันนี่ ถ้ามันคาบกันมันก็จะเป็น787ค่ะ นี่เลขนี่เด้อ นี่อันนี้หมู่บ้านถ้ามันคาบกันมันจะเป็น565นี่มันจะมีสองสูตรค่ะ มันสิออกตัวใดก็สร้างแบบ มันจะอยู่สูตรเดียวกันกับคือ เลขออก74
อืม
เลขออก74สูตรนี่สูตรนี่แม่เพชรสิเฮ็ดได้ แม่เพชรสิเฮ็ดได้เอา3บวกนี่
อืม
3บวกมันจะได้7 7บวก สัก7ลงมาได้7
เจ็ด
ได้77แต่
เออ
จะจัดสามตัวใส่มันสิได้776สูตรนี่เด้อบานถ้าคาบกันเด้อบานถ้าคาบนี่มันถ้าคาบมันสิเป็น ตีคาบคือ767ทันทีนี่เลข
อืม
มันจะเป็นจังซี่จ้ะนี่767ทันทีเลขนี่ ก็สั้นก็สิเป็น
อืม
ก็สั้นก็สิเป็นอัน ก็สั้นก็สิเป็นตามสูตรมันก็สิเป็น767กะ676นี่ค่ะ
อืม
นี่สูตรนี้เด้อ
อืม
เลขออกมาเป็น767นี่ค่ะ นี่
อ่า
คือรอบนี้แหละนี่ นี่ถ้าคาบกันจะเป็น365 3 365 6 365กับ565นี่สูตรนี่
อ่า อืม
บานนี่สรุปแล้วรอบนี้ก็คือ ถ้าคาบกันก็คือ ถ้ามันจะคาบกันเนี่ยมันจะเป็น787นี่จ้ะ
อืม
นี่ใส่ไปเลยนี่รอบนี้ กับสูตร160นี่พ่อ เดี๋ยวสิตั้งหน้าไม่เด้อสิจะจัดให้เลยค่ะ
ข้างหน้าใหม่
อันนี้มันเป็นตัวอย่างซื่อๆจ้า
เออ
เพราะว่าเลขออกมาจังได้เฮาก็เฮ็ดจังซั่น
เออ
แต่ว่าหมู่บ้านถ้าเอาสูตรนี่ใส่มันก็ได้365กับ565
อืม
มันสิออกหรือบ่ก็สร้างมันเป็นสูตรบาด แม่เพชรเราคิดว่ามันสิออกแต่สูตรอัน74นี่ก็เลยจัดใส่แต่7 74นี่
เออ
เลขมันสิมีสองสูตรสามสูตรอยู่เลข
อืม
ตามสูตรมันที่เรียนมาเด้
อืม
สูตรมัน แม่เพชรว่าบ่แม่นวันพุธก็สิบ่เอาสูตรนี่ใส่นี่ อันนี้สูตรวันพุธโดยเฉพาะเด้นี่มื้อนี้ เลขสูตรนี่ เลขสูตรนี่สูตรวันพุธโดยเฉพาะ
อืม อ่า
สูตรวันพุธโดยเฉพาะคือ งวดที่มันออกอัน374แล้วนี่ล่ะนี่เอานี่ตัวนี้เป็นตัวอย่างเลยนี่
อืม
มันจะได้77นี่ บวกกันเอา3บวกจะได้77จัดเลขพี่เลขน้องใส่คือ677นี่ตัวเดียวนี่
อืม
มันจะออกตัวได้กระซังนี่ตามนี่เด้
อืม
สูตรวันพุธนี่ พูดถึงว่าเลขออกมาผัดมันบ่ออก677มันไปออก767นี่ เบิ่งสิเอาแบบเก่านั่นล่ะนี่65นี่65บวก3มันได้68
อืม อืม
มันได้68มันได้68อันนี้มันได้77ถ้าจะมันขาบถ้ามันขาบ68มันก็คือ868นี่ค่ะ
อืม
ถ้ามันขาบมันจะได้คือ868นี่
อืม
ตามสูตร มันจะคล้ายๆกันตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อันตัวนี้บวก3ได้6นี่คือเฮาเอา36ตั้งเอาเลขพี่เลขน้องใส่คือ365ค่ะ
อืม
อันนี้กับตัวนี้คนละสูตรเด้ ตัวนี้กับตัวนี้มันจะคนละสูตรนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวตรงจัดเลขพี่เลขน้องใส่ตัวตรง
เออ
บาทตัวนี้ตัวตรงมันตัวนี้ตัวตรงมัน868 แต่ว่าถ้าจัดเลขพี่เลขน้องใส่นี่
เออ
มันจะเป็น87นี่ มันจะมีอยู่สองสูตร
อืม
มันจะเป็น87 787นี่กษัตริย์ก็687นี่
อืม
687นี่จะจัดใส่สองสูตรค่ะ687กับ787เด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาใส่พี่น้องสีม่วง
อืม
แม่งว่าได้เปรียบเบาเร็วอยู่
อืม
เบาเร็วอีหลีนั่นล่ะ
เออสไตล์
<laughs> เบาซ่าว่าเป็นเบิ่งบาทนี่เฮาจะเอาสูตรใดอันนี้สูตรเก่าเฮานี่ มันจะได้นี่เอาหาหกหาตั้งก่อน565ตั้งก่อน แล้วก็เอาหานี่ตั้งนี่เด้อสูตรเก่าเฮาเด้อหาตั้ง เอาต้นมาบวกกัน แล้วก็ต้นนี้มาบวกกันได้15เอ้ยได้10ได้10ตัวนี้ได้60นี่ค่ะ
เออ
นี่สูตร37สูตร3374เด้อนี่ค่ะนี่
อ๋อ
ตัวเด่นตรงเด่นตัวนี้ค่ะนี่ มันจะเด่นท้ายศูนย์มันจะมีศูนย์มีหกกับมันเข้านี่ มันจะอยู่ในสูตร26นั่นแหละนี่พูดถึงว่า26กับ74นั่น
เออ อืม
บางหันบ่เข้าสูตร26กับ74มันเข้าสูตรบวก3
เออ
เดี๋ยวนี้ ตัวนี้65แล้วจะเป็น66ด้วยบาท
เออ
65จะกลับมาเป็น56 56ก็66 66แล้วก็35บ่ล่าง35ล่างแม่นบ่
สามารถแม่น
เออเข้าสูตรอีหลี แต่ตัวนี้มันจะเป็น33นี่
อืม
อันนี้แหละสูตรเก่าที่เคยนั่น
เออ
บานนี่ สิจัดเลขพี่เลขน้องใส่60นี่คือ60เนี่ยจะเป็น601 601กลับมามันจะเป็น160ทันที
อืม อืม
เออ มันจะอยู่สูตรเดียวกันกับ ได้เก่งได้74แล้วจะสี่แต่จะมีมาสามเลย จะเป็นเลขพี่เลขน้องมีมาสาม บาทจับตีเป็นเลขหลักร้อยคือ374เลขออก374แม่เพชรผัดเอาตาหาตีเลขพี่เลขน้องใส่สี่คือหามือนั่นมันจะได้574กับ374ผัดไปปล่อยไปตาหา74
อืม เออ
374บ่ปล่อย
อืม
นี่บาทนี่ มันได้ตามนี่มันก็ได้เป็น660นั่นสิเป็นตีเลขพี่เลขน้องใส่ทางนี่คือ160ค่ะกับ 960อันนี้สูตรเดิมเด้อสูตรอยู่ในสูตร374นี่
เออ อ๋อ
สูตร374นี่ กับสูตร26นี่อัน เฮ็ดเป็นตัวอย่าง
เออ
นี่ บาทที่นี่สิเอาสูตรวันพุธโดยตรงนี่ สูตรวันพุธโดยตรงมันจะได้เอาสามบวกกัน มันจะได้68สูตรวันพุธได้68
อืม
สูตรวันพุธมันจะได้68จัดเลขพี่เลขน้องใส่กะ768 768 768จัดเลขพี่เลขน้องใส่เด้อ
อืม อืมอืม
เนี่ยถ้าจะคาบกันมันก็เป็น868นั่นสิ
อืม
บาถ้าออกคือออกคือ อัน565นี่มันจะเป็น787นี่
อืม
หมดล่ะเท่านี้ล่ะค่ะ
อืม
นี่ตามสูตรมีแค่นี้ล่ะ
เออ
มันมีแค่นี้มันจะมีสองสูตรเนี่ยเบิ่งมันสิเข้าสูตรใดลางเทื่อกับไก่หาโคกบ่มาจากสูตร
วิ่ง อืม
ตามแม่เพชรเคยเฮ็ดเลขว่า แต่ว่าถ้ามันออกยังออกหาหกหาอยู่มันก็ง่าย นี่ก็ง่ายที่เพราะว่ามันเป็นสูตรของแม่เพชรเคยเก่ง
อืม
คือเลขออก74ออกปั๊บ เอา3บวกได้77ปกติมันจะออก677แล้วก็แล้วมันยังมาเป็น767เด้อสูตรมัน
อ๋ออ่า
ว่าแม่เพชรไปบ่เอาสูตรนั่นใส่ผัดเอาสูตรนี่ใส่เอาเฮ็ดใส่สองสูตรถ้าเฮ็ดใส่สองสูตร มันก็สิได้เลย677
อืม
อันนี้เอาสองสูตรใส่มันจะเป็นแบบใดนี่
อ๋อ
จัดเลขพี่เลขน้อง สูตรรูด
วิ่งรูด
วิ่งรูดนั่นแหละ รูด เด่น0รอง6
อืม
คือกันก็เด่น2รอง6นั่นล่ะ ตามสูตรเด่น0รอง6เด่น0รอง6
เออ อ๋อ
บางครั้งมันก็ออก360นั่นสินะ
อืม
เลขล่าง33มันจะเป็นจังซี่
อืม
แต่ว่าเลขส่วนมากจะออกอยู่แต่ ทั้งใต้นี่ตัวนี้สองตัวนี้เดี๋ยวนี้บ่ออกแค่เทียทั้งเรื่องเนาะ
เออแม่น
เลขไม่ออกมามักจะออกแต่น้ำก้น
แม่น เออ
นี่แหละก็วันที่เท่าไหร่25บ่
เนาะ 25
25 มกราคม 2566ก็ตามนี่ละจ้ามันสิมาคือเก่าบ่แต่มันมาคือเก่าก็คือ
เออ
ได้โอเคบ่มาบ่คือเก่าก็คือ
เออ
จบ
เออ
เป็นจังใดก็แล้วก็ง่ายๆ <laughs> ง่ายๆได้ยายเพชร อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่เพชรนำโชคด้วยเด้อค่ะ
ว่า ครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มากันเลยมาสรุปนะครับผม โลโก้ ลืมใส่โลโก้ มาครับผมสรุปนะครับแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรนะครับผมประจำวันพุธที่ 25 มกราคม 2566 นะครับผม 2 ตัวนะครับผม 50 10 60 56 66 แล้วก็ 33 นะครับผม 2 ตัวนะครับ วิ่งรูด 0 รอง 6 นะครับผม <coughs> ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับผมเป็นสูตร 374 สูตร 26 นะครับผมที่ผ่านมานะครับผม ก็จะได้ 160 นะครับผม 960 768 868 แล้วก็ 787 นะครับผมแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาของแม่เพชรนะครับผมประจำวันที่ 25 มกราคม 2566 นะครับผม แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม <coughs> ครับแล้วก็สูตรตลอดปีนะครับผม นี่ครับที่ผ่านมา งวดที่แล้วนะครับผม ครับรับชมคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมและก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีกันทุกท่านทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมตลอดทั้งปีเลยนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มีนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับผม ครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอยู่ดีสบายทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ